สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปัญญามีข่าวดีจะมาบอกนะครับปัญญาอาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่าใส่รีเทนเนอร์อยู่นะครับ ใครที่รอบินไต้หวันเฮได้เลยครับ เพราะว่ามีข่าวดี ข่าวดีนี่คือข่าวดีจริงๆนะครับ ทางเพจ RIT Fan Page นะครับ ประกาศมาแล้วนะครับ ว่ากระทรวงแรงงานไต้หวันประกาศเปิดให้นำแรงงานไทย นำเข้าแรงงานไทยได้มาอีกครั้งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่เพจนี้เขาไปติดตามนะฮะ เพจนี้เขาเชื่อถือได้นะครับ เนี่ยเพจเนี้ย RIT Fan Page นะคะเป็นงานเป็นประเภทแบบว่าเขาจะรายงานเกี่ยวกับประเทศไต้หวันนะครับ ก็คือใครยังไม่สมัครงานนะฮะไปสมัครงานไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เห็นไหมบอกแล้วว่าให้สมัครตั้งแต่แรกเห็นไหมล่ะพอถึงเวลาเปิดก็ได้ไปแบบเร็วๆไงแต่ไม่เป็นไรหรอกสมัครตอนนี้ก็ทันคือแบบถ้าใครต้องการจะสมัครงานนะครับ ก็ติดต่อมา inbox ของปัญญาได้นะครับปัญญาก็ทำช่อง เกี่ยวกับงานไต้หวันนะครับ แล้วก็มีกลุ่มด้วยนะครับ กลุ่มเกี่ยวกับงานสมัครงานไต้หวันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูกลุ่มของปัญญานะครับ วันนี้ตื่นเต้นแทนเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ากลุ่มอะไร กลุ่มปัญญาสร้างเองนะ สร้างกลุ่มชื่อกลุ่มว่างานประเทศไต้หวันถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคนมีเงินทุนน้อย นี่กลุ่มนี้เลย เป็นรูปภาพผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเป็นปัญญาเอง วันนั้นมันบินไง ก็เลยใส่ชุดแบบถ่ายรูปเก็บไว้ ก็กลุ่มนี้มีคนประมาณเกือบ200 คนแล้วนะครับ แล้วก็มีอัปเดตข่าวทุกวันนะครับ อัปเดตแบบงานทุกวันนะครับ อาจจะเป็นงานแบบว่า มีทั้งงานโรงงาน งานก่อสร้าง งานกุ๊ก งานผู้ช่วยกุ๊ก แล้วก็งานล่ามนะครับ ก็คือใครสนใจงานไหนโรงงานก็มีอยู่ทั้งโรงงานอลูมิเนียม โรงงานชุดว่ายน้ำ แล้วก็ทั้งก่อสร้างเป็นก่อสร้างสนามบินเถาหยวนอาคาร3นะครับ แล้วก็เป็นงานกุ๊กช่วยกุ๊กทำเกี่ยวกับอาหารอยู่ในครัวแบบว่าสวยๆเลิศๆเชิดๆนะครับ แต่ว่า ทำงานกับคนอื่นนะเราก็ต้องแบบว่าเตรียมพร้อมร่างกายให้ดี แล้วก็เตรียมพร้อมทั้งจิตใจแล้วก็สมองให้ดีนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับปัญญาก็แค่มาอัปเดตให้ฟังว่า ตอนนี้ไต้หวันเขารับแรงงานแบบปกติแล้วนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ทางแฟนเพจเขาก็ชี้แจงมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเพจที่เชื่อถือได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งติ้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 งให้ด้วยนะ เพราะว่า ช่อง YouTube จะได้มีคนถึง1,000 คนเร็วๆไงแล้วก็ฝากอันนี้ด้วยเป็น ใครสนใจจะสมัครงานกับปัญญานะนี่ อันดับแรกนะ ทักมา กดเพิ่มเพื่อนใน Facebook นะครับ ชื่อว่าดอกไม้สีเหลืองนะครับFacebook ดอกไม้สีเหลืองเพจนี้เฟซนี้เฟซเดียวนะครับ ใส่เสื้อสีแดงนอนในที่นอนสวยๆนะครับเฟซนี้เฟซเดียวนะครับเฟซอื่นคือปลอมนะครับ ก็กดมาเป็นเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวปัญญาจะรับเพื่อนแล้วก็เรามาคุยกันใน inbox นะครับว่าคุณสนใจงานไหน อะไรยังไงเดี๋ยวปัญญาขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อคุณแล้วก็จะส่งให้ทางผู้จัดการนะครับ แล้วก็รอผู้จัดการสัมภาษณ์งานนะครับ ก็คือไม่เกินเดือนหนึ่งคุณก็ได้บินแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ ปัญญาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไร ไม่ไลค์ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้กดติดตามเอาไว้นะ บ๊ายบาย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะ วันนี้พูดแบบเร่งรีบไปหน่อยนึง ก็คือใส่จัดฟันไงก็คือแบบไม่ค่อยชัดก็เลยรีบพูด